Happy birthday you. <Hi. S 1> you. t o y ท u ยทายูทูยูไม่ใช่ทายูแฮป a ี้ <Happy birthday. S 1> a บิร์ดเดย์ a ฮปปี้เบิร์ดเดยอะไรต่ออีกบิรเดอะไรต่ออะไรต่อ ยี Girls, children, ่โมเต้ยี่โมเต้ยูเบย์โอเปร์ยี่โมเต้ยูเบย์เอาไว้ยี่โมยิชัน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 ครับแฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยูกันแฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยูอ้าวพูดสิจะได้ดูทันไงแฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยู ibu dedu ibu dedu i bat du elu ya fu